หลังจากที่หัวหลุมผลิตปิโตรเลียมนะครับใช้งานไปช่วยระยะหนึ่งอาจจะเกิดอาการอุดตันหรือรั่วจนไม่สามารถส่งแรงดันหรือส่งผลผลิตขึ้นสู่ระบบ Flow Station ได้นะครับก็จะมีการทำการซ่อมทำการแก้ไข หากไม่สามารถแก้ไขจากในหลุมผลิตได้อาจจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนท่อนำผลผลิตหรือ tubing โดยเครื่องมือสำคัญในการเปลี่ยนท่อนำผลผลิตหรือ tubing นะครับก็จะเป็น unit ที่เรียกว่า Hydraulic Workover Hydraulic Workover ทำหน้าที่สำหรับการเปลี่ยนท่อหรือซ่อมบำรุงภายในโดยเฉพาะนะครับโดยมีวิธีการคือนำท่อนำผลผลิตหรือ tubing ออกแล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่เพื่อทำการนำผลผลิตขึ้นมาจากหลุมผลิตปิโตรเลียมครับ
การซ่อมบำรุงหลุมผลิตและการเปลี่ยนท่อ Hydraulic Workover หรือ เอช ดับเบิลยู โอ เป็นเครื่องมือสำคัญในการซ่อมบำรุงหลุมผลิตและการเปลี่ยนท่อ มีลักษณะคล้ายๆแท่นเจาะหรือว่า rig ใช้ทำงานเกี่ยวกับการเปลี่ยนท่อผลิต หรือ Recompletion เพื่อให้หลุมผลิตกลับมาผลิตได้อีกครั้ง อุปกรณ์พื้นฐานและการทำงานของ Hydraulic Workover หรือ เอช ดับเบิลยู โอ หนึ่ง Gene Pole เป็นเสาที่ประกอบด้วยรอกสองตัว ใช้สำหรับยกท่อขึ้นท่อลง และยกอุปกรณ์อื่น ๆ ขึ้นมาที่ Work Basket ด้วย สอง Work Basket หรือ Traveling Basket เป็นพื้นที่ในการทำงานควบคุมอุปกรณ์แจ็ค บี โอ พี สาม Power Tong ใช้ประกอบหมุนเกลียวท่อหรือแยกออกจากกัน การประกอบท่อในส่วนนี้สำคัญมาก หากประกอบไม่ดีอาจทำให้ท่อรั่วเกิดความเสียหายได้ สี่ Traveling and Stationary Slip ใช้สำหรับการจับท่อในการเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ส่วน Stationary Slip ใช้จับท่อขณะที่ Traveling Slip เคลื่อนที่ไปจับท่อถัดไป ห้า Control Console แผงควบคุมนี้อยู่ใน Work Basket ใช้ควบคุมระบบไฮดรอลิกต่างๆ และ บี โอ พี หก บี โอ พี ทำหน้าที่ป้องกันแรงดันในหลุมไหลขึ้นมาด้านบน
การซ่อมบำรุงหลุมผลิตและการเปลี่ยนท่อนะครับส่วนนี้จะใช้งาน unit Hydraulic Workover Unit นะครับเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนท่อมีความสำคัญอย่างยิ่งในการส่งผลผลิตจากในพื้นดินนะครับสู่ระบบการผลิตนะครับหากไม่มีการซ่อมบำรุงในส่วนนี้อาจไม่สามารถนำผลผลิตต่างๆขึ้นมาสู่ระบบได้นะครับเนื่องจากอาจจะมีการรั่วหรืออันอุดดันของท่อส่งผลผลิตได้ดังนั้นหน่วยงาน Hydraulic Workover Unit นะครับเป็นหน่วยงานที่สำคัญในการซ่อมบำรุงในส่วนนี้นะครับซึ่งโดยปกติแล้วการซ่อมบำรุง หรือเปลี่ยนท่อผลิตปิโตรเลียมนะครับ จะทำในกรณีที่ ไม่สามารถนำผลผลิตขึ้นมาได้ หรืออาจจะติดขัด หรือมีการรั่วของผลผลิตต่างๆ ออกสู่ระบบ